นั่งกับสมาธิดีๆนั่งกับสมาธินั่งสบายสบายกับสมาธิ
นั่งลงไปพื้นน่ะ
ทำไมใกล้ หลับตานะหลับตา หลับตาหลับตา อวายมะราชาโนอเวสโนนังสุขังออกมาออกมา ออกมาออกมาเลยออกมา ออกมา ออกมาหมดกุบารยบารยบารยบารเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะมาเวสะภุสะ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 ออกมากุบารยบารยบารเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะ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 กุบารเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังออกมาสักขะทาวุธังลงมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะกุบารยบารยออกมาออกมาหมดกุบารยบารยบารยบารออกมากุบารยบารยบารเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะรู้ไหมเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา เวสะภุสะออกมากุบารยบารยบารเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังบริเวสะภุสะออกมาออกมาเลยออกมาออกมาออกมานะเสื่อมกุบารยบารยเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะลุมาเวสะภุสะลุมาหมดเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะลุมาหมดเวสะภุสะออกหมดเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมาสักขะทาวุธัง สะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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 สักไปสักขะทาโอมะกุยพระพายพระสหายของข้าผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพญามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอ้ผู้ที่กระทำมานะเอาจนกบมันซบจนเขียดให้มันเหยียดอยู่ในงูนะด้วยเดชะพระองค์องค์ด้วยสักทาวุธ สะภุสะวิสกทาวุธังเวสะภุสะวิสกทาวุธ สะภุสะวิสกทาวุธังเวสะภุสะวิสกทาวุธังสะภุสะวิสกทาวุธังเวสะสะวิสกทาวุธังเวสะภุสะวิสกทาวุธ สะภุสะวิสักทาวุธัง ภุสะวิสักทาวุธังเวสะสะวิสักทาวุธังเวสะสะวิสักเอาไปสักทา ออกให้หมดสักกะทาวุธังเวสะภุสะ ไว้สักกะทาวุ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสะภุสะเวสะภุในสักทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังไปสักกะทาวุธังดูได้สักกะทาวุธัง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 เวสะภุ ภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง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 เวสะภุสะดูได้ลดไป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 นะลดไปนะลดไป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 ด้วยสักกะทาวุธังสะภุสะด้วยสักกะทาวุธัง สะภุสะด้วยสักกะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังด้วยเวสะภุสะสักกะทาวุธังด้วยเวสะภุสะ สักกะทาวุธังอ๋อ สะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธัง สะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะไว้สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธังเวสะลุดไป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 สักกะทาวุธังลุดไปลุดไปนะไอ้สมิงนะลุดไปนะไอ้สมิงนะเสือเย็นลุดไปนะสักกะทาวุธังนะเสือเย็นนะสักกะทาวุธัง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 ไปสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาอ้วกอ้วกเลยสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาไปไปสักกะทาวุธังไม่ตีเบาๆนะผมไม่ได้ตีแรงนะ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังดูได้นะตีเบาๆเลยนะไม่ได้ตีแรงเลยสักกะทา สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวออกมาหลุดออกมาสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังสักกะทาออกมา ออกมาออกมาเลยมึงไอ้สักกะทาวุธังหลุดมาสักกะทาวุธัง สักกะ แตกไปยังไงมึงสักกะทาวุธังออกมาเอ้ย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  เอ้ยเอา สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง ทาวุธัง ไปสักกะ ก็ เออ สักกะ ออกไปสักกะทาวุ สักกะทาวุธังสักกะทาวุ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธ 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 สัก โอ้พายนะพัดเอามานะไอ้สิ่งที่มันอยู่ในตัวพัดออกไปเลยพัดออกไปพัดออกไปพัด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 ไปออกไปหลุดออกไปหลุดไปที่อยู่ในกายที่อยู่ในกายยากายเนื้อหนังกระดูกนะหลุดไปหลุดไปหลุดไปไปด้วยเวสะหุสะหลุดไปด้วยเวสะหุสะไปด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ ทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธ สักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ ทาวุธสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธไป สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธสักกทาวุธเอามา เอามาเอามาสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ ทาวุธสักกทาวุธสักกทาวุธ ทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งไปสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้ง สักกทาวุธด้วยสักกทาวุธ ด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธทั้งด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธทั้งด้วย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 สักกทาวุธ สักกทาวุธเอาไปหลุดไปหลุดไปเลยหลุดไปสักกทาวุธ หลุดไป ด้วยสักกทาวุธ สักกทาวุธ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 โอ้พระคุยกัน สักกทาวุธสักกทาวุธ สักกทาวุธ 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 สักกทา สักขทาวุ สักขทาวุ สักขเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามเสื่อมไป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  เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเอาน้ำมาขวดหนึ่งน้องต้องตีขอน้ำขวดหนึ่งน้ำโพลาริส เสื่อมไปเสื่อมไปน้ำโพลาริสขวดหนึ่ง
บริษัทนะ
เสื่อมไป เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป เสื่อมไปสัก เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย เสื่อมไปเสื่อมไป หลุดไป เสื่อมไป เสื่อมไปเสื่อมไป ไปไปไป โอมพระพายให้กู ให้เบานะมึงนะ เอาให้ติดนะมึง ตรงนี้กูเคาะแค่เบาๆไง อืม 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 อืมไป ไป ออก ออกไปไหน ออกไปออกออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปที่ในตัวนะออกไปเลย ออกไป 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 ออกไปเลยออกไป ออกไปเลย ออกไปเลยมึงออกไปเลย ออกไป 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 ไป มึงออกไป อยู่ทำหอกหักอะไรไป ไป ไปเลย ออกไปจากร่างมันซะออกไปเลย ออกไปเวสะภุสะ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 ออกไปจากร่างมันเวสะภุสะพัดออกไปสักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง ภุสะเวสะภุออกไปจากร่างสักอา สักขะทาวุธังเวสะภุออกไป ออกไปสักขะลุดไปสัก ขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังลุดไปลุดไปสักขะทาวุธัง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 หลุดหลุดไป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 เบาไปหลุดไปหลุดไปหลุดไป สักทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ทา สักขะทาวุธัง โอ้ยสักขะทาวุธัง สัก ไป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  ไป ไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุ ด้วยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะด้วยสักเลยไปมึงไปไปเลยออกไปทางใครทางมันนี่ฮะ ออกไปสักออกไปทางใครทางมันสักขะทาวุธัง อยู่ไหนมึงไปออกไปอยู่ไหน อยู่ไหน ไป ฮะ มาไหนออกไปนั้นแหละ ไป สักขะทาวุธัง ออกไปเลยออกไปหลุดไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละมุมนั้นแหละไปด้วยสักขะทาวุธทางใครทางมันด้วยสักขะทาวุธทางด้วยสักขะทาวุธสักขะทาวุธทางด้วยสักขะทาวุธทางด้วยสักขะทาวุธ สักขะทาวุธสักขะทาวุธ สักขะทาวุธทางด้วยสักขะทาวุธสักขะทาวุธไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยออกไปสักขะทาวุธทางด้วยสักขะทาวุธ ไปเลยหลุดไปสักขะทาวุธ หลุดไปหลุดออกไปหลุดออกไปหลุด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 ไป เวสักขะทาวุธังเวสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสักขะทาวุธังเวสะสะด้วยสักขะทาวุธังไปเลยไปเลยมึงไปออกไปเลย ออกไปนู้นมึงไป ไป ไปหมด ไป ไป ไปเลย ไป เออ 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 อออก หลุดออกมาเลยมึง ทางใครทางมัน เฮ้ย อยู่นู้นเลยไง ตรงไหน เฮ้ย นอนนี่ได้ไงมึง เฮ้ย อยู่ในห้องเลยไง มันนอนไหนไว้เนี่ย ร้องหลังของอยู่หลัง ใครญาติวะเมียอยู่ไหน อะ ของอยู่ในบ้านน่ะ อยู่ในบ้านมันน่ะของอยู่ในห้อง มันนอนนี่เหรอ นั่นแหละอยู่ในห้องอะของอะ ไปเลย ไปเอามาเผาไว้
คนทำอยู่นู่น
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 ใครทำวะ
ใคร
ใครเป็นคนทำ ใครทำบอกดิ เอามาถามมึงไม่รู้ใครทำไอ้ห่าเขาบอกคนทำอยู่นู่นน่ะ เอามึงบอกนี่ใครทำ ใครทำมึงก็ไปทางนู้นเลย ทางใครทางมันนี่ฮะกลับสู่คนทำแล้วกันเอา พัดกลับไปสู่คนทำเอาไปใครทำให้มันชิบหายแล้วกันให้มันตายหาแทนแล้วกัน ไป ไป
ไอ้เพื่อนชั่ว ไอ้เพื่อนชั่ว มึงไม่เป็นแม้แต่เพื่อนกู มึงอยากได้ดีนักใช่ไหมไอ้เหี้ย
เอา เป็นน้ำมันต์ ไง ไม่รู้เว้ยกูไม่รู้ ร้อนกูเลยฮะกะแม่งไม่ได้มาเล่น กูจะกลับลำปางแล้วชิบหาย